ที่พูดเพราะรัก ที่ทักเพราะเป็นห่วง คือเรื่องความปลอดภัย ฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ย เป็นอันดับแรกที่เราเรียกว่า safety first ให้คิดถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก แล้วสัญชาตญาณของตัวเราเนี่ย เราจะต้องรู้จักสังเกตและประเมินสถานการณ์ เพื่อตัดสินใจทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ผลกระทบของอุบัติเหตุนั้นนะลดน้อยที่สุด แทนที่เราจะต้องเจอแบบนี้ เราก็ลดความรุนแรงมันลงมา เมื่อวานเนี่ยผม เจอตะปูตำ แต่ผมเนี่ยหลบเลี่ยงจากการที่ผมประเมินแล้วว่า ถ้าผมไม่ให้ตะปูตำผมจะต้องแขนหัก ผมเลยเลือกให้ตะปูตำค่าทำแผลเมื่อวานก็ สามพันสามร้อยสิบ บาท แต่โชคดีมาก ผมยื่นบัตร เอ ที เอ็ม แค่ใบเดียวคือบัตร เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จี เอส บี Smart Life ยื่นไปปั๊บ ผมไม่ต้องจ่ายตังค์บาทเดียวเลย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผม นะครับ มีไว้อุ่นใจมากยื่นบัตรใบเดียว งั้นเรื่องอุบัติเหตุ มันสามารถป้องกันได้ โดยการที่เรารู้ว่าเหตุหลักๆเนี่ยมีอยู่สองอัน ก็คือการกระทำที่ไม่ปลอดภัย เราเรียกว่า unsafe action อันที่สองก็คือเรื่องของ สภาพการที่ไม่ปลอดภัย คือเรื่องของ unsafe condition สองตัวนี้แหละครับ เป็นตัวหลักที่จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเราประเมินสถานการณ์แล้ว ดูผลกระทบแล้ว เราจะได้ป้องกันไว้ตั้งแต่ต้น หรือถ้าจะหลบเลี่ยงก็หลบเลี่ยงได้ ถ้าหลบเลี่ยงไม่ได้ เราก็จะทำให้เราเนี่ย ต้องลดผลกระทบให้มากที่สุด ขอให้ทุกคนปลอดภัย และโชคดีในการทำงาน สวัสดีครับ